สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ วันนี้อยู่บนรถไฟสายใต้นะครับ ขบวน แปดสิบสาม ครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดตรังนะครับก็ตรงนี้เลยที่วังมาแล้วครับ สถานีหลักต่อไปก็น่าจะเป็นห้วยยอดนะฮะก็ ระหว่างทางมีคนตรงที่วังเนี่ยเขา เอาขึ้นมาขายนะครับนี่ฮะ เดา ออกไหมครับปกติทางใต้เนี่ยห่ออย่างนี้มีสองอย่าง อย่างแรกคือทุเรียนกวนนะก็เรียกเรียนกวนนะครับอันนี้ เรียก ยาหนมนะครับหรือกวนยาหนมนะ ยาหนมนี่ หลายคนอาจจะ ไม่ทราบนะครับว่าคืออะไรแต่ว่าทางใต้เนี่ยก็คือกาละแมนะครับ ยาหนมเนี่ยก็คือคล้ายๆกับกาละแมนะครับสูตรเดียวกันคล้ายกันนะครับจริงๆ กาละแมลักษณะกาละแมเนี่ยก็ขนมแบบนี้มีขายเอ้ยมีทำทั่วไปนะครับใน ประเทศอาเซียนเรานะครับที่ มาเลก็มีที่อินโดก็มีหลายที่นะฮะ แล้วเขาห่อที่ห่อมาเนี่ยไม่ใช่ กระดาษนะครับบางคนอาจจะดูเผินๆนึกว่ากระดาษแต่ว่า อันนี้เป็นกาบหมากครับเป็นแพคเกจจิ้งแบบโบราณที่ยังทันสมัยในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นแพคเกจจิ้ง คือโดยธรรมชาติเลยตรงนี้เนี่ยมันห่อแล้วก็เอากาบหมากมาห่ออ่ะมันเหมือนกับเป็นเยื่อกระดาษเลยนะครับเป็นกระดาษแผ่นหนาๆอันนี้เขาก็ ประยุกต์ทันสมัยและปกติเนี่ยแทนที่จะเป็น เชือกพลาสติกหรือเชือกฟางอย่างเงี้ยก็จะเป็นเชือก อ่าเป็นเชือกกล้วยเป็นอะไรอย่างนั้นไปนะครับหรือไม่ก็เป็นตอกไม้ไผ่ มามัดนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ยาหนมหรือว่าขนมจีนเอ้ยไม่ใช่ขนม เอ่อขนมกะละแมนะครับ แบบปากใต้นะครับเป็นยังไง แกะนะครับ นี่จุดเด่นคือตรงนี้นี่เองครับเนี่ยฮะ มีอาสาสมัครมาช่วยแกะนะครับ แหวนเป็นรูปแมวดำด้วย อ่า
กะละแม
คือกะละแมนะครับแต่ทางใต้เรียกยาหนม ทีนี้เนี่ยกาบหมากเนี่ยด้านในสังเกตนะครับ
กาบใหญ่มากเลย
มันจะมีความวาวอยู่เนี่ยความวาวมันเหมือนกับเคลือบพลาสติกโดยธรรมชาตินะฮะมันจะทำให้ อาหารไม่ติดกับไอ้วัสดุที่ห่อนะครับอันนี้เป็น
หอมไหม
เหมือนเป็นแผ่นพลาสติก นะครับเหมือนกระดาษแล้วด้านหนึ่งเป็นพลาสติกโดยธรรมชาติเลยเพราะว่ามันจะเป็นความวาวกันน้ำอยู่และเป็นลักษณะกาบหมาก ทำให้ ตรงนี้สังเกตว่าไม่ติดนะฮะอืมนี่ครับเห็นไหมครับดึงขึ้นมา กดเข้าไปใหม่ไม่ติดนะไม่ติดนะฮะ จิ้มจิ้มเลย
จิ้ม
กินกัน อืม
มันจะ ร่วนๆเนาะมันไม่เหนียวเหมือน
อืม เขาจะไม่ทำหนึบมาก
กาละแมเพชรบุรี
อืม แล้วก็ไม่หวานเท่า
แสดงว่าเขาไม่ได้ใส่แป้งมันเยอะอืม
อืม นี่ฮะ แต่ว่าจุดเด่นคือกาบหมากเนี่ย มันต้องต้องห่อกาบหมากครับ เพราะว่า มันไม่ติดเลยนะฮะ ของทางเหนือ เอ่อ มันจะมีข้าวยากู ข้าวยากูนะฮะที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยตรงตลาด ตลาดเย็นกลางคืนเนี่ยเขาก็มีแล้วเขาใช้กาบหมากเนี่ย มาห่อไอ้พวกลักษณะขนมที่เหนียวๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ เราพบกันใหม่ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W E L T H A I นะครับ สวัสดีครับ